ประธานชมรมดนตรีมาเช็คงบ หายไปไหนหมดวะ เอาปุน
เอาโน่มีอะไร
ประธานนักเรียนอยู่ปะวะไอ้ฟี่อ่ะไอ้ ฟี่
ฮะไอ้ฟี่มันเพิ่งออกมาเมื่อกี้เอง
เอาไงวะเนี่ย เออปุนยังเป็นเลขาสภาอยู่วะ
เออเออเป็นอยู่
ช่วยเช็คงบชมรมเราให้หน่อยดิ
แต่
นะนะขอร้องนะช่วยเช็คหน่อยนะ
แต่ผม
นะกูขอร้องกูว่าแบบนะ
เฮ้ยไม่ต้องไหวเออโน่รอแป๊บนะ หายไปเยอะเลยเหรอ
สามหมื่นห้าหรือห้าพันอะเยอะปะล่ะ
ฮะ แต่ถ้าห้าพันก็ถูกแล้วนี่โน่ดูดิ
ไอ้นี่ไงเนี่ย เราเขียนขอไปสามหมื่นห้าจริงนะเว้ย
เออผมก็จำได้นะว่าโน่ขอมาสามหมื่นห้า แล้วมันเพิ่งงบโน่ส่งใครมาล่ะโน่ไม่ได้มาเองนะ
โง่ย
วันพิจารณางบประมาณประจำปีผมก็นั่งอยู่ด้วย วันนั้นชมรมโน่ส่งน้องม สี่มาแทนโน่ที่เป็นประธานชมรม ก็เลยถูกพี่อ่านชมรมวรรณศิลป์ตัดงบเอาตัดงบเอา เพราะไม่งั้นงบชมรมของเขาจะถูกตัดเอง
โอ้ยจะทำไงดีเนี่ยกองก็สั่งไปแล้วอะทำไงดีวะ ทำไงดีวะตายแน่ๆเลยวะ
ผมมีอีกวิธีหนึ่ง
ฮะจริงปะเฮ้ยบอกมานะเราทำได้ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างจริงเปล่า
จริงจะให้แย่งขนมเด็กเตะหมาตบเหม่งอธิการก็ได้
งั้นไปตบเหม่งอธิการเลยไป
เอาจริงปะ
เอาเล่น
แล้วอะไรอ่ะ
โน่ เป็นแฟนผมดิ
ในความมืดมนสับสนอาจเจอคนที่จริงใจไม่ยากนะ จึงทำให้ฉันได้มั่นใจทุกสิ่งเปลี่ยนผันสักเท่าไร ฉันจะก้าวเดินต่อไป